สีชมพูไม่เข้มอ่ะ
อ๋อ
ตีสุดท้ายเสร็จไอ้ชายพูดในวอลมาไม่รู้ว่าวงใหม่อะไร
เหี้ยอ๋อก็คือหม่ำผมหมายถึงร้านครับถ้างั้นอ่ะ
พี่แคทเหรออ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปพูดได้ไงวะ
ทีมงาน
จีไปจับ
มองตรงกันแล้วเป็นการ
เทรดให้
เพราะเสียงมันดังมาก
อ๋อตอนนี้เสียงผมดังไหม
ป้าตอนนั้นน่ะหรือว่า
ไม่รู้ว่าวงอะไรอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
มันอยู่ในวอล
ภาพกูใช่ปะไอ้สายน่าจะต้องเป็น normal เว้ยต้องไม่ใช่ whisper เพราะว่าไอ้สายมันมากดวอลหน้าร้าน
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ข้าวกับแพนไปดูหนัง
enjoy ชีวิตพี่
สรุปมีไหมเนี่ยถ้าเกิดไปเนี่ยจะได้ดูไหมเนี่ยแฟนตาซีโฟน
ดูก่อนเดี๋ยวน้องโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมแบบไปตอนไหนก็ได้เว้ยมันมีโรงหนังให้ดูเหรอไอ้เหี้ย
เราเล่น
ไกลหน่อยกับที่พัก
ดูเนี่ยพี่ดูในคอมเอาเปิดเลยอ่ะเปิดค้น Google หนังซูม
ครับจ่าวีสายมือครับ
แสบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าปะล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
ครับอีกครับ
พี่โบมาพี่อ้าวนี่พี่บังอ่ะ
บอกเหลือหนึ่งครับคุณเดอร์ไม่ใช่เดอร์ครับคุณทางด้านของจัฟ
นี่ไงโดนเด
สวย
อะไรเนี่ยใบแดงมัน
ไปทำอะไรกันครับ
อะไรตอนไหนวะเนี่ยจะมีไอ้ทรายมีไอ้แจ๊บด้วยเนี่ยตอนไหนเนี่ย
เราทำอะไร
ทำอะไรนะครับอันนี้
ไม่รู้
เล่นร้านหรือเปล่าอันเนี้ย5 คนเนี่ย
แป๊บนึงนะ
OVER นะนามสกุล OVER นะ
OVER นะ
เลยเดี๋ยวกูไปวอสวิกันนะมา
ไปไหมกำลังจะอีเทอร์เลย
สายมือครับผมมา
โดนขโมยรอยยิ้มก่อนไป meeting หรือเปล่านะ
เดลล่ารอยยิ้ม
ยังนึกไม่ออกเลยกูไปทำอะไรวะ
ไอ้
พวก OC นี่แหละเฮีย
พี่ไปเล้าใครเปล่า
ผมก็ไปล่อเขาไปเรื่อย
เขาแจกของเปล่าแจกของเปล่า
ฟุ๊บสวยไป
กูรีบงานเลย
ไป
ซีพวกนี้แหละโดน
อังอ่ะวัดเซอร์วิสอ่ะ
เขาไม่ให้คนหัวโล้นเข้านะมึงไม่รู้
ใช่ครับ
กูทำอะไรวะกูจำไม่ได้เลยวะกูนึกไม่ออกเลย
เราไปไหนอ่ะมันจะอีเทอร์แล้ว
แต่ว่าแต่มึงนึกไม่ออกกูยังงงเลยตอนไหน
ไปรอที่อีเทอร์
ก็ไป
ตีนี้ตีร้านงัดร้านก่อนรีป่ะวะมันมีรอบหนึ่งใช่ป่ะไอ้เมื่อคืนป่ะวะพี่ปื๊ดใช่ป่ะ
เมื่อคืนเราทำอะไร
พวกมึงทำเมื่อวานเมื่อคืนพวกมึงทำอะไรกันหรือเปล่า
งัดร้านไงงัดร้านกันก่อน
ไม่ว่าใครหัวโล้นเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่จะไปไหน
พี่หายไปใครอยู่ไหน
รีบไปนะรีบไปที่วัดแทนะ
รีบมาจะได้รู้เรื่อง
ใครมีรถวะว่างๆมารับเลยเพื่อนโหลในวอ
อยู่ไหนพี่ไหน
อันนี้คือตีกันรับเมื่อคืนถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใครอยู่แลนด์เบ้ามีใครกูอยู่ใกล้แลนด์เบ้า
ช่วยพี่บังด้วย
มีใครอยู่ใกล้แลนด์ไหมนะวอ
ผมใกล้พี่ผมใกล้ผมใกล้
เดิร์กมารับพี่บังนี่เดิร์ก
ขอบคุณครับ
เราผิดกฎอะไร
ครับพี่บัง
รีบไปจะได้รู้
ครบแล้วครับ
เพราะว่ากูก็อยากรู้เหมือนกันครับไปเลยครับ
ดีเว้ย
กันไว้ทุกคน
ครับพี่
วันนี้สนุกมาก
เจอกันเว้ยทุกคน
วันนี้สนุกมากนะบ๊ายบาย
ไม่ใช่แบบว่าลืมเก็บรถเล่นหมาร้อนหรือเปล่า
5 6 7 คนเลยนะ
คนปะ
5 คน
5 6 7 คนเลย
ไม่เคยลืมเก็บรถเลยหมาร้อนอ่ะ
หัวแกแข็งเกินเปล่าแต่ปื๊ด
โดนตีคนแรกตลอดเลยนะ
โดนอะไร
ครับ
เอ้ยที่เหลือรีบมาอีเทอร์นะคนมาบึ้มเลย
โดนอะไร
มาโอเคครับแป๊บนึงนะครับ ช่วงเวลาตอน 01:08 ครับที่ไปเล่นร้านริมเลอะมีใครได้ตะโกนใส่หรือมีใครพูดเสียงดังไหมครับ
มีเหรอพี่ไม่รู้อ่ะครับใคร
ไม่แน่ใจมั้งครับอันนี้หมายถึงแบบว่าคือพูดกันเองหรือเปล่าครับหรือว่าไงครับ
อันนี้คือพูดไม่ชัวร์พูดใส่ใครก็คือเรามีการไปเล่นงัดร้านใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนที่ตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยลบหมดแล้วมีการพูดว่าสักครู่ครับผมขอพูดฟังให้ชัดๆก่อน
พูดว่าอะไรนะครับ
เขารอกันอีกรอบนึง
พูดว่ามัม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 
เฮ้ยไม่ใช่ผมแล้วกันนะ
ไม่ใช่
คำที่ใครพูด
ไม่ใช่กูแน่นอนกูไม่เคยพูดมัมมัมมัมอ่ะ
อีกแก๊งหนึ่งรู้พอทราบไหมครับ อันนี้รู้ได้ไหมครับ แก๊งผมจำไม่ได้จริงๆครับว่าแก๊งไหน อาจจะแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไร
มันเป็นช่วง peak time ครับมันไม่รู้ว่าเล่นกับแก๊งไหนครับ
มันบะอันตีหนึ่งเพื่อนไม่น่าใช่ peak time หรอก
ไม่มันก็ในช่วงเวลานั้นนะแก๊งมันยังเยอะอยู่อะ
ร้านริมเลมอันนี้คือตี้เดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับพวกผม
ใช่กับตี
ไอ้ดีมีทำอะไรครับมีไหม
ดูให้หน่อยดิ
ว่าโดน
ว่าไม่ใช่ผม
ไหมอ่ะ
อาจจะเป็นพี่แต่พี่อาจจะเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า
วงใหม่ไม่น่า5 คนนะน่าจะโดนกดร้านแหละว่าแหละเอ้ยน่าจะเกี่ยวร้านน่าจะโดนกดร้านแหละว่าแหละ
โดนนะนี่พี่ไอ้ไม่ไอ้เรื่องเล่นร้านนั่นแหละแต่มันเป็นเรื่องไอ้ไม่รู้ว่าเรื่องพูดตอน
เฮ้ยผมมีนะ overlay แป๊บนึงขอดูก่อนแก๊งอะไรครับขอทราบด้วยนะจะได้
ตีหนึ่งแปดนาทีครับ
ตอนตีหนึ่งแปดนาที
ไงล่ะไอ้ที่ทำมาตัวดีลั่นอะโดน
ฮัลโหลใครแอบขำเพื่อนผมว่าเมื่อกี้นี้
ไอ้เหี้ยตาย
ฮะ
ไอ้ตายพูดในวอ
พูดว่าอะไรวะ
หม่ำไงหม่ำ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 อ่ะ
พูดทำไมวะตอนนั้นใครพูดอะไรขึ้นมาทุกคน
ก็ตอนเราเล่นตีไอเราตีร้านสุดท้ายได้ไง
สีชมพูอ่อนๆสีชมพูไม่เข้มอ่ะ
อ๋อ
ตีสุดท้ายเสร็จไอ้สายพูดในวอลหม่ำหม่ำหม่ำไม่รู้ว่าวงใหม่อะไร
เชี่ยอ๋อก็คือหม่ำหม่ำผมหมายถึงร้านครับถ้างั้นอ่ะ
พี่แคทเหรออ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปพูดได้ไงวะ
ทีมงาน
จีไปจับ
มองตรงกันแล้วเป็นการก็เสียงดังมาก
อ๋อตอนนี้เสียงผมดังไหม
ป้าตอนนั้นน่ะหรือว่า
ไม่รู้ว่าวงอะไรอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
มันอยู่ในวอล
ภาพกูใช่ปะไอ้สายน่าจะต้องเป็น normal เว้ยต้องไม่ใช่ whisper เพราะว่าไอ้สายมันมากดวอลหน้าร้าน
ใครที่จับอ่ะ
แต่ว่าเขาตายตรงข้างๆร้านหน้าร้านข้าง
พี่มี
อ๋อถ้า
ตอนที่เราตีกับคิงไซส์อ่ะ
อย่างนี้โดนอะไรครับไม่เป็นไรครับ
เสื้อสีม่วงสีม่วงสีม่วง
ผมตุยผมไม่ได้ยินผมตุย
ไม่ได้มือเนาะ
ผมร่วง
ไปช่วยผมตีงัดร้านไว้เมื่อกี้
เจอสีม่วงใช่ไหมครับ
โอเคครับเดี๋ยว
อยู่หลังสีแดง
อีก4 คนเดี๋ยวผม
เขาวิ่งอ้อมมาหาเราแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับ
โชคดีไหมน้อง
ไม่นะซ้าย
เดี๋ยวพี่รอด้านหน้านะน้อง
เดี๋ยวรอข้างหน้านะ
เดี๋ยวพี่รอด้านหน้า
โอเค
ใส่ผมหรือเปล่าครับเมื่อกี้ใครใส่
คุณใครว่าอะไรหรือเปล่า
คุณบังคุณได้ใส่ผมหรือเปล่าคุณบัง
อะไรว่าไงครับ
ยังตายโหงอยู่ตรงกลางพี่เพชรอ่ะพี่ลิซ่าครับสวยครับใช่ครับ
ผมเป็นคนพี่ชายแล้วกันครับพี่ชายเล่นก่อนนะครับพี่ชาย
เอาเพื่อนก่อนนะเฮ้ยแต่อย่าเอา
โลกเลยคิดว่าไปทำอะไรผิดมาคิดว่าเล่นวงโนหัวแข็งเกิน
เล่นดีเล่นดีอย่าประมาทเขา
มาเล่นกับผมเลยดิเนี่ยตอนสแตนทิปให้หน่อยดิ
จู ไอ้โจขาดคู่เล่นนะตรงกลางอ่ะมีดแครอทอ่ะ
ผมเปิดโปรเล่นวงนัวมาคิดว่าจะโดนละ
ฝางว่ะ รอแป๊บ พี่เฮิร์ตเอาปุ๊บ
เตคิดเนี่ยอันนี้
จบแล้วดิอย่างงี้
เอามุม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 
ข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
ตายอยู่หลังสแตนหนึ่งคนนะครับ
ไอ้ขวานกูลงหัวใครขอโทษด้วย
ไม้โหดมาก
เฮ้ยไม้อย่าเข้าไปดิไม้อ่ะไอ้โป๊
มั่นใจลงเลยพี่
ใช่น้องไม่ใช่แบบนั้น
โอ้แต่แค่นี้มันเอาเลยเหรอวะ
ไอ้เซตห้าสรุปอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สายมันไปพูดว่ามัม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 พี่
ผมอธิบายให้ไอ้สายมันโดนเรื่องวงไม้พี่
ผมจะหมายถึงหม่ำร้านเว้ย
คือพวกผมมาเล่นร้านกันใช่ไหมพวกผมก็เล่นร้านเสร็จแล้วก็ไอ้ตายมันก็พูดในวอลแหละว่าหม่ำหม่ำหม่ำคือเหมือนแบบเล่นชนะแล้วแบบมันได้ร้าน
เหมือนตีไอ้มัน king size อ่ะตีเสร็จแล้วก็แบบไปกดวอลอยู่หน้าร้านแบบวิ่งไปงัดอ่ะแต่ว่า
มันไอ้นี่มันจะไปโทษเขาไม่ได้เลยมันคือเหมือนไอ้ทรายมันตั้งใจพูดในวอลเข้าใจป่ะแต่วงไมค์คือ king size เขาได้ยินแล้วเขาก็เลยคิดว่าแบบมันเป็นการแบบไปพูดใส่เขาอะไรอย่างนี้
มันก็เหมือน
จบยังไงแล้วจบยังไง
มันก็เหมือนที่พี่ก๊อตสอนตลอด
ไม่เหลือปรับร้านห้าครับพี่
เวลามึงจะพูดอะไรอ่ะมึงก็ต้องดูก่อนว่ามีตบมีอะไรเปล่า
แต่ก็ ถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่โดนฟรีหรอกไม่เหลือกับร้านห้าแต่ก็เดี๋ยวกลับมา meeting ก็ยื่นแม่งดิ
เอาแก
โหดเลย
มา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 
พี่ก๊อตห้ามพี่บังหน่อยครับพี่ก๊อตห้ามพี่บังหน่อยครับ
แต่ก็นั่นแหละ ของที่พี่ก๊อตเตือนบ่อยๆมึงก็แค่ จะพูดอะไรมึงก็ดูวงก่อนเว้ยแล้วมึงก็ดู
สีอะไรครับ
ที่พื้นอ่ะ
แดงสีแดง
แล้วพอไปถึงใช่ปะ
ตั้งครับตั้งรับครับมาตั้งรับครับ
มึงฟังพี่เนี่ยมึงฟังพี่นะคือมึงต้องระวังเพราะว่ามันมีโทษเห็นปะอันนี้มันคือมันเรื่องคุยเรื่องโทษอย่างเดียวต้องระวังนิดนึงน้องนี่มันละเอียด
เอาเพื่อนนะครับทุกคน
ไม่แล้วตะเกียบพอไปถึงนะแบบเขาบอกว่าใครพูดหม่ำหม่ำหม่ำอะไรหรือเปล่าไอ้ตายแม่งพูดคนแรกเลยนะบอกว่าอ๋อผมไม่เคยพูดเขา
ไม่ ข้อหาพูดไป
แม่งเอาตัวรอดจัดอะแม่งบอกผมไม่เคยพูดนะ
ไม่ใช่
เล่นด้วยกันในไทยมันร้อนตัวจัด
ไม่ใช่หมายถึงนึกว่าแซะเขาแบบมาผมว่าไม่เคยแซะ
บ
อีเทอร์เขาชุบเยอะ
ตามไหมครับอีเทอร์
โดนข้อหาเลื้อนข้อหาบูทไหม
นี่กับพี่แพท
ดีเทลจบยังนะครับทุกคน
มันไม่ทันแล้วน้อง
ลอยดอก
มา
ทรายมารับแลนเราไปเล่นลูปทรายมารับแลน
พี่ติดให้รอ
รูปร่าง
น่าจะมีไม่ได้พี่ก่อน
เพื่อน
ดิมารูปร่างดิ
เดี๋ยวซิ่งไป
มึงหยิบเพื่อนหน่อยดิ
เดี๋ยวผม
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้